สวัสดีครับ พบกับช่อง1ล้าน Channel ครับ
เอาแล้วครับ
วันนี้มา jigging นะครับ พาชุด เด็กหนีเรียนมานะ
ครับ
โอเคนะครับ วันนี้มา jig อินทรีนะ ตามหาอินทรีกัน ไม่รู้จะเป็นยังไง ลองขุดอินทรีกันดูก่อนครับ ลองดูครับ
เปิดกล้องได้เลยนะ
มันก็เลยครับเอาเลยครับ
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วครับโดนแล้ว
ปลาอะไรตะขอตะขอตะขอ
ชิด
ตะขอ
โอ้มือตะก็แล้ว
โอ้ยมุด
มีมุดมีมุด
กัดแขนอีกแล้ว
เฮ้ยขวางแล้วนะ ไม่รู้อะไรขวางแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นยัง
ดอกนี่กลัวเปล่า
โอ้ยนี่โกนี่ อเมริกันแล้วแหละ ขาวครับขาว มีขาวมีขาว
มาแล้ว โอ้ตะโกนตะโกน โอ้ยเดี๋ยวฟันเดี๋ยวฟัน
โอ้ตะโกตะโก
ใส่กลางลำ
อุ้ยมีขาวๆมาแล้วมีขาวๆมาแล้ว
ขาวครับมีขาว
อย่าฟันนะ
น่าจะขวาง
เฮ้ย
ขวาง
โอ้ขวางลำมาเลย อินทรีแน่นอน
แต่อยากจะขึ้นแล้ว
อินทรีอินทรี
ได้คนเลี้ยงเบียร์แล้วเว้ย
ยังขึ้นเรือเลย สายแปด
โอ้ย
สายแปดได้ปะ
วางมาเลย
โลแปด
เอาโอ้หลุดพอดีเลยโอ้โห
โอ้ย
ตีเอาถือหน่อยถือหน่อย
กัดแขนอ่ะเป็นไง
โอ้
ได้ดูได้หน่อย
ครับ มาแล้ว
โอ้โห
ครับ
แรกครับ
โอ้
ครับ
แรก
แต้มแรกแต้มแรกโอเค
ลูกป่าขึ้นด้วยนะ
สวยเลย ปะน้อย
อ้าวโอ้ยโดยตัววางแล้ว
เฮ้ยหลุด
โอ้ยหลุดเลย เอาลงมั่งเงี้ย
ไม่อยู่กินไม่ตมันเหมือนมันไม่ติด งับ
เฮ้ย
โอ้ยปลาดอ
ปะน้อย
เฮ้ยแต่กินหนักหนักเลยอะ
ว่าเลย
ปะทะหนักมาก รู้หรอ
นั่งสู้
เห็นลึกได้มันติดเบ็ดได้ว่ะ
เอา
วะ
ถึงเวลาวิ่งแววแวว
โอ้นู่นโดน
เอ้ยทำไมมันตึงนี่วะ
มันตื้อ
มันไป เออ มันติดสายเบ็ด
เฮ้ยเหมือนหมา ใจไปละ ติดกันเองหรือเปล่า
ปลาอะไร
ก็ไม่ได้ออก
เออเนี่ยติดพี่โก้
เฮ้ย
ขาว ปะโน
อีโดน
โอ้
โอ้ดอนนิโก
ติดหลังมา
พันมาด้วย
เก
เอาแล้วเหลือกูคนเดียวแล้ว
อีกเด้อ โกเลยอะใส่นี่โกเลย ยาว
ยาว
สีส้มที่จ้านเลยเจ็ดสีแล้ว
โอ้
นี่
นี่แหละ
อะไรกัดปลาบินวะ
นี่วีดเลย
เอาเปิดกล้องอีกไหนไปเปิดได้
เปิดก็ยัง
หมดไม่เรือนแล้ว
ไม่มีเงิน
เปิดไปแล้ว
อุ้ย อุ้ยไซส์ตัวนี้ มีสมโพ
โอ้ไฟ
กัดนี่คู่
คู่มัน
โอ้ยหลุดแล้ววะ
ฮะ
เฮ้ยยังตามเดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ยหลุดแล้วอะ
เฮ้ย
หลุดแล้ว
โอ้โห
โอ้
ตามไป
โอ้ยกด
กำลังใจหน่อย
หลุดไปแล้ว
โอ้
ก็โห โอ้
โอ้โหเบ็ดลา
โห
เฮ้ยเบ็ดอาไปเลย
เบ็ดอาบเลย
มาไปเลย
โอ
โอ้ยเสียดาย
้ อะไร โอ้
ไม่ใช่มัน
กระดอ
โอ้ลงไปนิ่งๆหน่อยมั้ง
ทอดละมั้ง
ออกมา
ทอดละมั้ง มันเก็บสมุกเหรอ
โอ้วะ
อ๋อ แหมจังหวะเลย
ติ๊กเหรอ
ขยับแล้ว
เฮ้ย
เอา
ปลาอะไรมันสู้ขนาดนั้นวะ
นี่
เฮ้ยมันถือรอเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าไปอยู่แคมป์เดียวกันเลย เฮ้ยมาใครมาก่อน
วางท้องเรือวางท้องเรือ
ให้เห็นตัวกันเลย ชนละมั้ง
สู้นิ่งๆ
คันนี้
วงท้องเรือนะจุ่มคันลงไปลึกๆหน่อย นั่งเลยก็ได้
ชนละมั้ง มีสิทธิ์ ตื้อนิ่งๆไง เพราะมันยังสู้อยู่ตลอดถ้าเป็นไอ้เก๋าผมพองแล้วไม่เอาแหละไม่สู้แหละ นี่ดึงไม่แน่
ปะคอ
ก็หน่อย
ชนหรือชมไอ้ยะ
ไม่เห็นตัวเลยเอาตะขอมาแล้วอะ
อุ้ยโอ้โห
ช่อน
ชน
ปล่อยว่าวิ
ปล่อยใส่
ปล่อย
ปล่อยใส่พอเรือไม่หน่อยปล่อยใส่พอเรืออีก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขา
คิดจะถอยหลังมาเนี่ย
โอ้
หลังนั่นแหละปล่อยเลยพี่ปล่อย
โอ้นึกได้เว้ยนึกได้เว้ย
ตอนไหนตอน
ว่าแล้วสภาพนี้
ใจผมสู้แบบนี้แถวซ้ำทงผมเลย
โอ้โห
นึกได้นึกได้ว่าก็ต้องสู้แล้ว
ไอ้ยาม
ปล่อยใส่เลยก็ได้กู
ฮะ
ปล่อยสายเลย
ไม่ได้แล้ว
ให้ไหลออกไปเลยเดี๋ยวเข้าฟ้า
หมดแล้วหมดแล้ว
ปล่อยดูไปเลย
ต้องดึงเข้าไปแกะดิ
แกะตรงเนี้ยแกะตรงเนี้ย
ไม่ได้
ถ้าแกะตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปเอาได้ไหมพี่หนึ่ง
ได้
เม็ดเต็ม
150
150เต็มข้างใน
เฮ้ยเราปิดกล้องก่อนเหรอวะเนี่ย
ผมว่าไม่ป๋าคนละหมดก่อน หมดแรง
โอ้ยเพิ่งอัดมา2 ตัวเองไงครับ
คาราบาวสักขวดไหมเฮ้ย
อย่าให้เปลี่ยนคนอัดเลย
ถือตะขออะไรน้องเว้ย
อัดคาราบาวแล้ว
เอาหัวทอมก่อนไป
ทอมเกี้ยวก่อน
อ๋อ
ปล่อยมันวิ่งไปก่อนเดี๋ยวกินท่อมก่อนรอก่อนได้
สบายใจได้ไม่มีตอแล้วเนี่ยวันนี้ไม่พันตอแล้ว
ไม่มี
ติดต่อนี่ได้ <laughs> สั่ง
ไม่มีตอแล้วสบายใจได้ไป เล่นสักครึ่งวัน
โอ
มันเพิ่งนึกได้แล้วทีแรก
โอ้
้ย
มันไม่
ทีแรกมันไม่สู้คิดว่าเก่า
ทีนี้ไม่สู้เลยโอ้ขึ้นมาสบายนึกได้โอ้โดนเบ็ดด้วยว่า
โอ้ติด
เอาเลยครับเอาเลยครับ
อ้าวคิดยึดตัวเองซะแล้ว
เดี๋ยวพันโอ้
เอาไป
มา
ขึ้นก่อนเดี๋ยวเวลา เกี่ยวปลามันจะติด
ถ้าเป็นดินซีก็โอ้โห
อัน นี้ม้วนเกี่ยวก่อน
โอ้โหนึกได้นึก้ได้
เอาแล ว ไอ้ชนต้องยอมเหนื่อยจริงๆอ่ะผมถึงผิวน้ำเดี๋ยวมันลงมาแล้วแหละ
เนี่ย
ได้ไหม
โอ้โหยิงยาวเลย
แล้วมันขึ้นมาไปอีกแล้ว
ไปหมดแล้วเลย
นี่
โอ้มันขึ้นมาปุ๊บมันก็ลงอีกแล้ว
โอ้ ชั่วโมงเนี้ย
เฮ้ยรอไปเถอะฉันนะ
ถือว่าลงรอได้เลย
ครับ เฮ้ยกดปลารอได้เหรอ
ครับ ดูนะ นี่เบล
ถ้ามันนานอย่างนี้
อดทนเลย
มันนานจัง
โอ้นานจังเริ่มท้อแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว
เริ่ มหมดแล้วนะ
เปลี่ยนตัวเอา
เพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดสปอนเซอร์มี
ใช่ยิ่งนานมันเริ่มยิ่งเสี่ยวไงใช่อะไร ความเริ่มเสี่ยวมันเริ่มมี
เป็นฟังเป็นฟังเป็นฟัง
หนึ่งล้าน Channel ชนะก็
ไม่ชอบเลยช่องเลย
เอ้ยเราไม่พูดเลย1 ล้าน Channel
อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ
กดไลค์ subscribe กันมันไอ้นี่ได้กันจิ๊กด้วยนะ
การมันอ่อน
อืม
เอาปลาขึ้นยาก
เปลี่ยนตัวเอารู้ไหม
ฮะ
อะไรพี่อุ้ยแรงเยอะงัดอย่างเดียว
เดี๋ยวมัดขาดเคยอีก เล่นเองเลยแม่
ไปเบรกหน่อยดิไปเบรกหน่อย
เออ
ใส่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวขาด
ใช่อย่าไปนั่งกับมันมากขนอมมันหน่อย
นั่นก็ไม่ถือว่าอ่อนนะเบรกอะหนักอยู่นะ
เหมือนไรมีเวลาทั้งวันวันนี้
โอ้มาจากสังไก่แล้วนะยังไม่ขึ้นเลย สงสัยต้องไปสั่งต่อไปแล้ว
เอาเชือกก่อน
เชือกเรือลูก ไม่ขึ้นด้วยคันจิ๊ก
นี่มันเดี๋ยวมันก็นั่นเพราะว่ามัน
สาย 10ครับสาย10 สาย8
เล่นมันยอมเลย
แต่มองแล้วมันไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะ
เดี๋ยวพอขึ้นน้ำมาเดี๋ยวมันลงไปใหม่แล้วแหละ
ที่ผมโดนที่ตั้งตรง
โอ้
อย่างเดียว
ไอ้นี่วิ่งไม่คือชีวิต
พูดหน่อยสิช่องอะไร
จริงลุ้นจริงเลย
นี่เรา
ลุ้นช่างภาพจริงเลย
อ้าวเราต้องไปช่างภาพ
เดี๋ยวหน้าทำก่อน โอ้ยชิดมาเปล่าชิดมาไม่ลุกไม่ไปนะ แซวอยู่ได้ถึง
ตั้งแต่อินซีแล้วเปิดกล้องเปิดกล้อง
เฮ้ยเราไม่เอากล้องเรามั้งเหรอเอ้ยจะนานว่ากล้องเดี๋ยวความจำเต็ม เดี๋ยวเตรียมกล้องก่อนเราถ่ายกล้องเราใกล้ๆถึง
เฮ้ยอย่าบังกล้องดิอย่าบังจอ
เอาไหมเอาไหมแขกเอาไหมเอาไหมเอาดีโอไหม
จัดไป
โอเค
เดี๋ยวมันเขินหัว
เฮ้ยเดี๋ยว
เสร็จก็เปลี่ยนแบตพอดี
ขาวแล้ว
เห็นตัวอะไรไหม
มายัง
ขาวแล้วขาวแล้ว
มือตะขอ
ลุย
เอาขอไฟไล่เหรอ
ไปไทยเลยแล้ว
ไปเอาไป
เอาไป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 
โอ้เอาไปเอาไปเอา
โดน แล้ว
ไม่เอา
ใจเย็นใจเย็นเบอร์ตะเขาใจเย็น
โอ้โห โอ้โหยังอยู่ข้างล่างเฮ้ยมีคู่มันด้วย
เฮ้ยมันไม่ใช่ปลาคนละตัวนี่หว่า
มีคู่มันด้วย
ฮะ
เออ
คู่มันตามมานะ
คนละอยู่ข้างใต้นี่
มีคู่มันตามมา
เอามันไม่ปล่อยเหยื่อไปอ่ะ
คนละตัวว่ามันขาว
กลัวจะพันกันละ
ตามมามีคู่ตามมาแค่
เออมีคู่ตามพี่อุ้ย
ๆ มีคู่ตามข้างใต้
พี่อุ้ย
ฮะ
จะเบ็ดเลยเฮ้ยเดี๋ยวพันกันเล่าแล้ว
เดี๋ยวพันกัน
วิ่งลงไปแล้ว
เดี๋ยวปลาพันกันแล้ว
นี่มีคู่ตามมาสองตัว
นั่นมีสองตัว
มีเหยื่อเป็นไม่เกี่ยวรอเลย เนี่ย
ไม่จับอ่ะดิ
เฮ้ยมันก็พอตัวนี้พอนี้ขึ้นก็เอา
กินไหม มันน่าจะตามคู่ไม่น่าจะกินนะ
เป็นลงเลย
ไม่รู้
กินไหม
เฮ้ยไม่ใช่นี่มันไอ้นี่ไอ้เหา
อ๋อ
เอาละ
เออมันมี
ว่าเรามันวิ่งลงใต้เรือแต่ว่าปลามันอยู่ข้างนอก
เออ
เห็นยัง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 
ไอตรงเนี้ยไอตรงเนี้ยสองตัวอะไรไม่รู้
เห็นยังเห็นยังมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เกี่ยว ช่วงหัวนะ
คิดถึงกล้อง ไต่สับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เกี่ยวช่วงโอ้ยตอดเดียวเว้ย เดี๋ยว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 
เดี๋ยวไต่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อย
โอ้
เฮ้ยสายสิบครับสายสิบ
มาแล
อ้าว้
วอีกช้อน
ยอดครับ
เอาถือโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
โอ้
หันหน้านู้นด้วยนะหันมากล้องนี้ด้วยนะ
คือจะไม่ไหวแล้วแกล้านแล้ว
โอเค
เฮ้ยต้องถือสองคนเรา
อ้าว เอา
ไอ้กล้อง
คนเดิมคนเดียวอีกแล้วครับ
โอ้เกี่ยวหางปลาดอ
โอ้โถเอ้ย
ป้าดอดิขึ้นมาพี่
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
โอเค
ข้างหลังก็มีนะ ข้างหลังก็มี
ปลาดอนใช่ไหม
ขนาดกันนับเป็นตัวเลยหนึ่งตัวเท่ากัน
ครับโดนทูน่าหูตัวใหญ่ลง
เออปลา โอปลาอะไรวะ
ทูน่า บูฟิน
พิน
สกิดอะไรสกิดแจ็คดูหน้า
ก่อนเลยก่อนเลยก่อน
นะครับ
นั่งก่อนเออนั่งเลยพวกเข้าไปเลย
นี่อ่ะไม่โอเลยเนี่ยทูน่าเลยเนี่ย
ดูหน้าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงวะผิดคิว
ไอ้ปอโอฝูงเมื่อกี้ตัวเล็ก
ไม่ยอมมาเออ
ต้องเป็นสียอมแล้วเนี่ย
ทีลอยแล้ว
ไม่รู้ว่าทำไมมันนาน
ป่านี้ป่าพุงไม่ใช่เหรอ
มันกินง่ายดิ แต่ทำไมที่แถวนั้นมันกินเหยื่อจิกนะ
อืม
ตามลำเสือละนอง
มันวิ่งมันวนปะ
มันไม่มาเลยเหรอ
มันวนปลานี่มันวนกินวน
ไม่ขึ้นเหรอ
ดูในคลิปอย่างนี้แหละนี่
สายแปดอะสายแปด
ดูในคลิปมันจะวนอย่างนี้แหละ
ก็แล้ว
จะ
รู้สึกไงพี่
เขาอยากหอบไงบอกเมื่อกี้เขาอยากหอบ
รู้สึกไงลุ้นตะกี้ลุ้น
อยากเข้าแบบ
โอ้พออะไรชนเลยป่ะ
รู้สึกแค่แหละโอเคก็แบบนั้นแหละ ความรู้สึก ไปขึ้นที่ว้าไปจะขึ้นที่ว้าอย่างนี้
มาได้ยังไงวะปลาเนี่ย ทูน่าเหรอ
ทูน่า
ทูน่าน้ำลึกเหรอ
ทูน่า อะไรนะครีบน้ำเงิน
นี่
นี่
ไม่ใช่ yellow ใช่ไหม
ไม่ใช่ yellow นั่น
หนาชอนเดียวชอนโด
ดอกวิ่งยังเลยต้นป๊อก
ไม่ยอมให้เฮ้ย วิ่งวนอยู่นั่น
เจ๊มันดำไม่มีคอน
โอ้โหนี่ขนาดมันกินคันตันนะเนี่ย
เอา กล้องจุ่มน้ำไหม
อันนู้นดีกว่าไหม
<laughs> แบบเขามาเห็นเขาถ่ายกันนะ
ของไต่โกโปรแล้ว
ไปเราซื้อคนละตัวติดตกหมึกแล้ว
รอนานแล้วนะแต่ข้อ
ปั๊มลงไปปั๊มลงปั๊มคันลง ยกคันขึ้นแล้วปั๊มคันลง เกี่ยวเลยเกี่ยวเฮ้ย
ไม่ถึง
ระวังท้องเรือ
เฮ้ยยอมพี่เถอะ งัดขึ้นมาพี่ก็งัดยกมางัด
ใจเย็นใจเย็นหน่อยเรื่องงัด
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมันยอมนึงแหละ
บับ
ซับ
นี
เรียบร้อย
่
ใส่ไปก่อนเลยเรา
ดู โอ้
เดี๋ยวรุด
ย
ใส่บอลไปก่อนเลย
เฮ้ยถ่ายออกกล้องยุบชูกล้องดิเหี้ย
โอ้ใส่ 10 วันนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ
ชูกล้องดิโอ้โห
โอ
เดี๋ยวไอ้กด
้ ก็เปิดหน้าลอก
งัดไอ้คนงัดไอ้คนงัด เดี๋ยวเราคอยเอ็นนะ
เปิดหน้าลอกเปิดหน้าลอก ยกขึ้นมา
ทูน่า
เอาถือ
ไม่มีแรงยกตัวนี้
ไหนแล้วกล้อง
เราไม่ตก
ไม่มีแรงยกตอนนี้
ไหน นี่
โอ
วิดีโออยู่ไม่ใช่ภาพนิ่ง
้ย
หันมา
ได้แล้ว
นี่
เท่นะมึงเนี่ยตา
เฮ้ยเรา
เอ้ยคนวิทย์เรา
เข้าเราเท่เลยว่ะ
คนวิทย์คนวิทย์
กินรอบลำ เอาไปเล่นไปนะกินรอบลำนะ
อ๋อ เรา
ตีดิ
จะไปคบคนดีอะ เดี๋ยวมันเอา มีกระตุกจิกจิกไม่ใช่มึก
หืม
โอ้ยสั่นเว้ยสั่นเว้ย
เอ็นเบาๆเลย
โอ้ยสั่นเลยปลาคันสั่นเลย
อย่า
ค่อยๆเล่น
บอกแล้วว่ากินรอบลำ
อย่าสั่นมากอย่าสั่นมาก
ว่าสั่นเนาะ
เฮ้ย
ที่มันสั่นอะไรวะ
ตี
ตี
เอ้า
ที่ลงมาถึงโดนเลยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่
อะไรกันนะผมไม่ยังไม่คิดแน่นะ
เอาไงเอา
โดนไฟกินเลยเนี่ย ติดอะไรวะเนี่ย
เกี่ยวหาง
เฮ้ยซี
เกี่ยวหางด้วย
แค่ด้วยแค่
โอ้โหเอาก็มีนี่ก็มีเอา
เอา
เฮ้ยกูจะ
โอ้ย
ขึ้นมา
นูนเซีย
ที่ห่างด้วย ตับมัน
ก็คนละอัน
ขึ้นตัวหนึ่งก่อนเลยขึ้นตัวหนึ่งก่อนเลยแขกเอาขึ้นตัวหนึ่งก่อน
เอา
เออหมดเลยวางเลย
เออ
พี่ว่าลบ
ก็มือ
โดนอินทรีย์ เฮ้ยติดหาง
เฮ้ยเริ่มแล้วทับสิ
เล็งไว้ห้ามมันคล่อม เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเขาได้สี่กาทำไมกูได้เนี่ย
ย
มันผิดสูตรเนี่ย
โอ้โห
โอ้ โอ้ยระวัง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 
เล่นกูซะแล้ว
โอ้โหกินคู่
ชิดปลดได้ด้วย
ชิดปลดที่หนึ่งด้วย
อ้าว
เฮ้ยชิปเปิ้ลนะ
ลองมือนะชิดลองมือชิด
ระวังสะบัดนะ กดให้ดี
กล้องลอย
ติดคม
ตัวไหนอยากดังมา
คมแล้ว
ปลาตัวไหนอยากลง YouTube มาเลย
อยากลงยูทูบมา
1 ล้าน Channel กดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ เอาไม่หนึ่งต้องพูดอย่างนี้
เดี๋ยวให้พูดตอนจบก็ได้เดี๋ยวพูดตอนจบ
ฮะ พูดตอนจบมั้ย
ตัวไหนอยากดังเข้ามา
นั่นน่ะ
เอา
เนี่ยทักไม่ได้
ส่วนสายส่วนสาย
เออ ทักไม่ได้ว่ะเฮ้ย
ไปวิ่งว่ะ
จริงๆพี่ก็ ใต้เรือแล้ว
โอ้โหมันดึงพี่โก้ขนาดนั้นเลยเหรอ
มาเข้าใต้เรือ
จะตกน้ำ
อ้าวเราก็ลืมดูเลย
เอาแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เอาอีกแล้ว
เอาแล้ววุ้มแล้ว
เอาแล้วอดอีกแล้ว
โอ้ย สองคัน
ทุกรอบ
เดี๋ยว ปิดกล้องยัง
เปิดแล้ว
ดู
ที่ไหนก็
ตัวนู้นด้วยเนาะ
กำลังมีจะขอบมา ชอบดูกัน จะลากไปหาทางเดียวกันนี้นะ
ไปมา อันนี้
ไม่งั้นเราโดนทั้งเลย
พี่หนึ่งขึ้นมาแล้ว ออกขึ้น
เฮ้ยทำไมไม่โดนกับเขาเลยกูเนี่ย
แม่แรงดีเลย
โอเค เอาปลาคู่ปลาคู่
เอาอีกแล้ว
โอ้ยปลาทูนี่ว่ะ
โอ้โหพี่โก้มันติดข้าง
โอ้โหนี่ปลาทู
โอ
ไปของผมเลย้
โอเคโอเค
พี่ถ่ายได้นะถ่ายได้อย่าติดผม
เออปลาทู
อ้าว
<laughs> ได้
เปิดกล้องยัง
เอา
ลี
ปลาทูปลาทู
อยากดังมา
อยากดังบอกแล้วอยากดังนะ
เฮ้ยไม่เรียกไปเป็นส่วนร่วมมั้งเหรอ
ไม่เอาแล้วเว้ย
ตัวไหนอยากดังมา
นี่จะเป็นไฟแรกที่มันไม่ได้ยินซีซะแล้วรอดเลย โอ้
นั่น
นอนเอา หนูก็โดนไปแล้ว
ตามสูตรและตบสูตรได้เด้อ
เฮ้ยสั่งนี่แข่งได้จิกสองรอบแล้วนะ จิกทีโดนรอบเนี่ย โอ้แนวเดิมอีกแล้ว
เดิมเดิมถ้าอยู่
นี่เห็นไหมเมื่อกี้ก็อย่างนี้นะ
<laughs> เมื่อกี้ก็แบบนี้เลย
เมื่อกี้ก็แบบนี้เลย
นี่เมื่อกี้อย่างนี้นะคนเดิม
แต่ก็ไม่จิกแล้วงั้นนะ
ฮะ
แต่ก็ไม่จิกแล้วเลย เดี๋ยวโดนลอก
ไปขึ้นแล้ว
โดน
โดนแล้วขาหัว
โอ้ย
เรื่อยๆเรื่อยๆใจเย็นๆ
ใช่เปล่า
ใช่ใช่สะบัด
ยังเขินยังเขิน
อย่านะเปิดกล้องนะ
<laughs>
ได้เว้ยได้เว้ยขาว
หนูจะขอหน่อยแล้ว เฮ้ยใส่ดิ
ใส่นั้นยกเลย
โอ้ยโดน
กำลังเพ้อเลย
เอา ไม่เฮลเลยเว้ย
กำลังเพ้อ
ปลดล็อกแล้ว
โอ้โหจะพุ่งเข้าแล้ว ตรงนี้ปั๊บทันทีเลย
กำลังเมื่อ
ได้ตัวนั้นเลย
หมดวันแล้วครับ กับ เด็กหนีเรียนนะ จิกกิ้งอินซีตัวสุดท้าย ได้ตัวสุดท้ายตัวหนึ่งครับ ทั้งลมทั้งฝนเลย เป็นยังไงบ้างอาการ
ใช่
ชักโงก่อนกลับบ้าน
หนาวครับหนาว
หนาวอะ ครับวันนี้ก็หมดวันแล้ว ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับฝากกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง1ล้าน Channel วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย